เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ลองทำขนมปังไข่เกาหลี ไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือจะร่วง เท่าที่ดูมาเหมือนจะทำง่ายแล้วก็ส่วนผสมไม่เยอะ ส่วนผสมที่ต้องเตรียมก็คือจะมีแป้งเค้กผงฟูน้ำตาลทรายเนยละลาย เกลือไข่ไก่ชีสนมสดแล้วก็กลิ่นวานิลา อันดับแรกก็ใช้เนยละลายหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะเกลือหนึ่งช้อนชาคนให้เข้ากัน ต่อด้วยกลิ่นวานิลาครึ่งช้อนชานมสดอีกหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรแล้วก็ไข่ไก่อีกหนึ่งฟอง พอตีไข่ให้แตกแล้วใช่ไหมก็เติมแป้งเค้กไปหกสิบกรัมตามด้วยผงฟูอีกหนึ่งช้อนชา จากนั้นเราก็ตีส่วนผสมทุกอย่างให้เป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้ แล้วก็ทาเนยละลายที่แม่พิมพ์ของเราตามด้วยแป้งที่เราตีไว้เนี่ยใส่ประมาณแค่ครึ่งถาดก็พอ แล้วก็เติมชีสได้ตามใจชอบ
ชอบมากก็ใส่เยอะหน่อยชอบน้อยก็ใส่แค่พอดี
ปิดท้ายด้วยตอกไข่ใส่ลงไปให้ครบทุกอัน ก่อนจะเริ่มทำการอบเราต้องมาวอร์มเตากันก่อน วันนี้เราเลือกใช้เป็นเตาอบไฟฟ้าของโตชิบะความจุอยู่ที่ สี่สิบ ลิตร มีห้องอบขนาดใหญ่ เป็นห้องอบทรงเพชรปรับอุณหภูมิได้สูงสุดถึง สองร้อยสามสิบ องศาเซลเซียส ไม่พอแค่นั้นมีฮีเตอร์ทั้งบนและล่างกระจายความร้อนได้ดีเลย เป็นเตาอบที่มีห้องรองรับได้ถึง สี่ ถาดพร้อมกัน เราจะวอร์มเตาอบที่ไฟ สองร้อย องศาแค่ประมาณ สิบ นาที พอวอร์มเสร็จแล้วเราก็เอาขนมที่เตรียมไว้เนี่ยเข้าเตาอบไปเลยจ้า ใช้ไฟ สองร้อย องศาเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเพิ่มเวลาเป็น สิบสามถึงสิบห้า นาที หรือจนกว่าไข่มันจะสุกจนเราจะพอใจบอกว่าเตาอบตัวนี้คือปลอดภัยด้วยดูใกล้ๆนี่คือไม่ต้องระแวงเลยนะ
แล้วจะ
เพราะว่ามีประตูกระจกนิรภัยตั้งสองชั้นเป็นมาตรฐานของญี่ปุ่น มาดูผลงานการทำเค้กไข่ครั้งแรกออกมาหน้าตาแบบนี้ให้กี่คะแนนดีสำหรับเราอาจจะไม่ตรงตามต้นฉบับเป๊ะๆแต่ก็พอได้อยู่นะ
รสชาติก็จะคล้ายๆขนมไข่บ้านเราเลย
เพียงแต่ว่ามันมีไข่เพิ่มขึ้นมาก็คือเหมาะกับการกินเป็นมื้อเช้ากินคู่กับชานมกาแฟคือได้ดีเลยเอาจริงก็เลิศนะ ถ้าเกิดมีเตาติดบ้านไว้คืออยากกินขนมอยากทำอาหารคือทำได้หมดทุกเมนู ที่สำคัญเลยคือสะดวกใช้งานง่ายดีไซน์สวยเป็นแบรนด์ที่คู่กับคนไทยมานานใครมองหาเตาอบอยู่ก็คือแนะนำเลยของโตชิบะ